ข้าพเจ้าจะยอมเชื่อฟังหมดแล้วตอนนี้ ไม่ห่วง
ไม่เคยเชื่อกูเลยพวกบรรดาพวกนี้ดื้อด้านหนักหนา ถึงเวลาหาย เอาเร็วเลยกุญแจรถอยู่ไหนก่อน ผมไว้ไหนอยู่วางไว้ไหนไม่กุญแจรถ
ไหนอาจารย์
อ่ะตามมา ดู อีซูซุ น่าอยู่แถวนี้แหละแป๊บนึงผมวางไว้แถวไหน
ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ
รู้โทรศัพท์ในรถใช่ไหมโอ้โหอ่ะอยู่นี่อ่ะโมดูโม มาแล้ว อันนี้ไปเก็บไว้ในรถก็ได้ออยไม่ได้ใช้ว่ะหรือไม่ออกไปไหนดีกว่าเอาไว้ในรถอีซูซุเลย เอามาโยม มาเลย เดี๋ยวก่อน แต่แป๊บนึงถอยๆอย่างนี้นึงนะแป๊บนึงนะโยมนะ อ่ะยักษ์ดูนึงก่อนนะ โมไหม เออนั่นแหละ เริ่มแล้ว ให้โมก็ได้โมดูนะเดี๋ยวโม อันนี้ใหญ่ไป
หนัก
เอาเปลี่ยนมันจะมีอันเล็กกว่านี้มั้งไม่เป็นไรเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ขอหลวงพ่อหลวงพ่อมีแล้วไม่ต้องใช้หรอกเอามีแล้ว เอาเก็บเลย เอามาหนูเอ้ยไม่ใช่โยมแม่
น้ำก่อน
เอาน้ำมาถวายน้ำมาถอยหลังไปนิดนึงอย่าใกล้ เอามาถวายน้ำก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโยมนะเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตอนนี้ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ยกขึ้นบนเลย
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวยกขึ้นข้างบนเลยจับเอาเราเอาผู้ชายประเคนดีกว่าผู้หญิงถอยไปเลยผู้ชายจบเลยจับไว้ จบเลยยกขึ้นเลยยกไม่ใช่ยกนี่ ไม่ใช่ยกนี่ยกนี่
ยกให้ลอยๆไป
ยกลอยนิดนึงไปลากไปเลย
อันนี้ไปถวายเลยนะเอาครับครับ ถวายนะ
ถวายนะไว้ให้ผู้มาปฏิบัติธรรมได้กินกัน ได้ดื่มกัน นั่งตรงนี้ โยม นั่งขัดสมาธิดีๆนั่งแบบนี้นั่งแบบอาตมาเนี่ย นั่งได้ไหมเอาอะไรก็ไม่รู้ไอ้ย่ามออกไปเลยแล้วกันนะ
นะ
นั่งสมาธินั่งแบบขัดสมาธิ โอ้ไม่ใช่นั่งขัดสมาธิหนู
ครับสมาธิ
ขาเนี่ยขาแบบอาตมาเนี่ย อันนี้คือคนเยอรมันลูกครึ่ง
เยอรมัน
เยอรมันแล้วทำไมมาอยู่เมืองไทย ทำไมอ่ะเล่นยา ถูกไหมเล่นอะไรมาไอโคเคน เฮโรอีน ถูกไม่ถูก คือไม่ต้องอะไรมากหรอกมันหลอกอาตมาไม่ได้หรอกของพวกนี้ถูกปะล่ะ ที่บอกว่าถ้าเกิดมันผีก็คือผีอ่ะแต่บางอย่างก็คือผีอ่ะแต่ของพวกนี้ มันคือการเล่นยามันต้องการมาปฏิบัติโดยใช้ธรรมะในการขัดเกลาจิตใจให้เขามีจิตใจที่มันแช่มชื่นและเบิกบานนะอีหนูอายุเท่าไหร่แล้ว
21
21 ปีเลิกไม่เลิกยา
เลิก
เลิกแน่นะแล้วพวกนี้เราไม่เล่นของแพงด้วยดิ ไม่เล่นของถูกหรอกยาบ้าเม็ดละ10 บาท20 บาทไม่เล่นหรอก เพราะเป็นพระอาตมาก็โอเคบอกได้นะอาตมาพยายม ไม่ผิดไม่ว่าเพราะอาตมาบวชอยู่ในเพศบรรพชิตแล้วบางอย่างก็ให้ทางสว่างกับลูกศิษย์อาตมาขออภัย เพราะอาตมามาบวชในครั้งนี้ก็บนกับพญายมไว้ นะถ้าเกิดบุญอันใดที่ช่วยเองรอดตายแล้วหาไอ้ที่ว่าแล้วเห็นแสงสว่างได้อาตมาก็เลยพูดไปเลยว่าบางอย่างมันคือไสยศาสตร์หรือว่ามนต์ดำและพูดผีแต่บางอย่างมันต้องแยกให้ออกมันก็คือสิ่งที่เราปฏิบัติมาคือการเสพเยอะ มันต้องใช้ให้สมองเนี่ยฟื้นฟูแต่หายแน่นอนแต่ต้องใช้เวลานิดนึง ธรรมะก็ช่วยเราไม่ได้นะตอนนี้เพราะทำเขาไม่รับเลย นี่กี่นิ้ว ยักหน้าเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษอะไรนะโยมโม กี่นิ้วไหนพูดภาษาอังกฤษนะ How many How many
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
Nägel.
อะไรนะ
นี่นะ อันนี้อะไร
one two three four number
1 1.
อ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะ มัน how many นี่มันเท่าไหร่นี่โมเมื่อกี้เองถามอ่ะ
ค่ะเนี่ยก็จะ
ก็ถามว่านี่กี่นิ้วเบนและล่าม พอดีล่ามอาตมาโง่เอง ได้ให้ถามว่านี่กี่นิ้ว how many ว่ามันนี่มันเท่าไหร่ ชื่อไอ้ my name is โอ้ใช่ใช่ อ๋อ what is your name
จีน่าอูด
จีน่าอูด nickname
จีน่า
จีน่า โอเค ปวดหัวฝรั่งเหลือเกิน อ่ะอีหนูหลับตานะ คือบางอย่างมันใช้จิตวิทยาในการเข้าช่วยได้นะ รู้ว่า ที่ก็ไม่กลับเยอรมันแล้วให้อยู่ไทยแล้ว
เก็บกับเยอรมันด้วยค่ะ
มันคือตอนนี้เหมือนว่ามีเหตุคือน้องต้องไปเซ็นเอกสารรับเงินเดือนของทางวงอะค่ะ
ทำไมต้องรับอ๋อรับแค่เป็นอะไรทำไมต้องรับเงินนะ
ใช่ใช่ค่ะเยอรมันเขาปกครองคือเลี้ยงคนที่ไม่ได้ทำงานรัฐบาลเลี้ย
โหดีมากเลย
งประชาชนทุกคน
ได้เดือนเท่าไหร่
ให้เงินเดือนตอนนี้น้องถ้าน้องไม่ตกหลุมน้องจะได้อยู่ที่ประมาณหมื่นต้น
หมื่นต้นๆโอ้มีเงินเดือนแล้ว
ๆใช่ค่ะ
ส่งเดือนหนึ่งยี่สิบสอง
แล้วก็เลี้ยงตลอดชีวิตทั้งคน
เลี้ยงตลอดชีวิตเลย
เลี้ยงตลอดชีวิตค่ะ
สัญญากับอาตมาได้ไหมว่าจะเลิกยา ได้ไม่ได้ดูดยาครั้งสุดท้ายเมื่อใด ยักหน้าเนี่ยเมื่อใด อะไรอันนั้นพูดหน่อยไหม When do you something ดูดเอา
When you do last time when you shampoo.
For per second.
เอามาใกล้
ตอนนี้น้องอะเลิกแล้วเพราะว่า
เริ่มมากี่เดือนแล้ว
เพิ่งมาอยู่เมืองไทยตอนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ
3 เดือนเริ่มมา3 เดือน
ใช่
อ่ะทีนี้อยู่ในการฟื้นฟูนั้น รู้ป่ะเดี๋ยวกินน้ำมนต์เข้าไปน้ำทิพย์แล้วกันนะให้สมองมันดีแล้วล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป นะเอามาให้สติมันกลับมาแล้วกัน แล้วก็ อย่าไปกลับไปยุ่งกับมันอีกนะ ยาจิตเวชจริงๆไม่จำเป็นต้องกินก็ได้เพราะว่า แกะเลยแกะให้ตมาดิ
อ๋อนึกว่าจะเอาทั้งแพ็ค
แหม
นึกจะเอาไปกิน อ่ะ
เออ
นึกว่าเอาไปกินทั้งแพ็ค
ไม่ใช่ให้กินตรงนี้เลยแหมเดี๋ยวแป๊บนึงจะส่งให้ อ่ะ ให้ชิ่งกันไปอย่างนี้ดีกว่าอ่ะดิ้งดิ้งดิ้ง
ดี เต็มที่เลย
อะไร เดี๋ยวอาตมาบวชอาตมาต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มแล้วศึกษา ภาษาอังกฤษ
ถ้าอังกฤษก็เยอรมัน
เอาเหรองั้นไม่รู้เรื่อง
เอ๋ไม่ได้เกิด
อ๋อพูดเลย ดีขึ้น พนมมือ
นะ
พนมมือพนมมือ
ไม่โดนอะไรหรอกนะมันเป็นยาจริงๆ ต้องยอมรับความจริงนะโยมนะ
ใช่หนูไม่อะไรหนูบอกแม่เขาแล้ว
side effect ข้างเคียง
แต่แม่เขาไม่เชื่อ
แม่เขาไม่เชื่อแม่เขาก็บอกว่าลูกเขาว่าโดนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โดนหรอกเล่นยาเขาเล่นจริงแล้วเขาก็ยอมรับด้วย นะเลิกนะหยุดนะ สาบาน สาบานเลยว่า
สาบาน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นางสาวจีน่า
นางโซตินา
อุด
อุด
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
จับ
เอาสั้นๆจะไม่เสพยา
ยาไม่เสพยา
ทุกชนิด
ทุกชนิด
ถ้าเกิดข้าพเจ้า
ถ้าเอ่ยข้าพเจ้า
ผิดคำสาบาน
ผิดคำสาบาน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ไม่หายตลอดไป
ไม่หายตลอดไป
สัญญาแล้วนะ
สัญญา
ไป แบบน้ำมนต์ละนะพาไปล้างๆไปจะได้สติขึ้นมานะไปบอกแม่เขาไม่โดน นะ shower นะไป นะไปล้าง กราบ3 ครั้งแบบเป็นจังเขาประดิษฐ์ อัญชลีวันทาอภิวาทเข่าติดพื้นไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ ได้เข้ามาได้เป็นอะไรไป เป็นพระแล้วจะกลัวอะไร มา เอามาเลยอันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องกัน
ไม่ค่ะเขามาฝากน้องชีดูแล
อ๋อเอามาน้องชีมาโยมชีน้องชีโยมชีอ่ะ นั่งสบายสบายนั่งสบายวันนี้มาทำอะไรโยมน้องชีเรียกอะไรโยมชี ภิกษุณีงง
ชีเฉยๆก็ได้ค่ะ
อาชีอาชีอ่ะ ว่าไง ไม่อ๋อ
น้องชี
เอามานะ นี่เป็นพระแล้วเมื่อก่อนนี้ส่วนใหญ่จะนั่งข้างล่างนะ หลับตานะโยม บวชมากี่พรรษาแล้ว
หมายถึงคะเพิ่งบวชจากบวช
บวชกี่วันแล้ว
ได้ประมาณ3 เดือนนะคะ
3 เดือนแล้วเป็นไงบวชสงบไหม
ไม่ค่ะกระโดดกระเด่ง
กระโดกกระเดกกินกลางคืนบ้างไหม
มีบ้าง
มีบ้างเนี่ยเราจะสอบอารมณ์แล้วกันนะ
โอ๊ย
จะสอบอารมณ์อย่าโกหกอาตมานะอ่ะ กินกี่มื้อ
บางวันก็3 มื้อบางวันก็2 มื้อ
ปกติให้กินกี่มื้อ
ได้2 มื้อแต่ว่าศาสตร์อาจารย์เขาแต่ว่าศาสตร์ที่หนูปฏิบัติคือว่าได้
2 มื้อ อะไรก็ได้ตามใจฉันก็แสดงว่าชนะกิเลสในข้อความอยากกินไม่ได้ละ1ข้อไปไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่
วิกาลโภชนาเนี่ยผิดไปแล้ว
ผิดไปแล้ว
ถูกไม่ถูก
ใช่ค่ะ
ไปชนะให้ได้อ่ะ โทรคุยกับผู้ชายบ้างไหม
นี่ค่ะ
มีคะจบแล้วกาเมสุมิจฉาจาราเวเพราะมันดึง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 อยู่ตัดไม่ได้แล้วแล้วแต่ว่าบวชได้อะไร3 เดือน
ไม่ น้องชีก็ไม่รู้ชีก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือในการบวชเนี่ยไม่ใช่โกนหัวแล้วแม่จะเก่งเลยหรือว่าจะปฏิบัติได้เลยถูกไหมชี
ใช่
ถ้าชีอยากได้3 เดือนถ้าว่า3 เดือนน่ะชีเพิ่งแพ้วันเดียวเลยเนี่ยสมมติเนี่ยในความอยากอ่ะถามว่าในการบวชเนี่ยคือการชนะในกิเลสหรือความอยากทั้งปวง ที่ว่าผมเรียกคำว่าสอบอารมณ์เนี่ยว่าชนะได้กี่ข้อแล้วแค่2 ข้อไปชนะไม่ได้เลย แล้วถามว่าบวชไปเพื่ออะไร ถูกไหมชีใช่ถ้าบวชแล้วมันต้องได้อะไร
ใช่
วันเดียว2 วัน3 วัน4 วัน5 วันถ้าปฏิบัติแบบเคร่งครัดมากกว่าบวช3 เดือน3 ปี30 ปีอีกถูกปะ แชทอยู่ คุยกันหนุ่มอยู่ก็ปกติไม่เป็นไรมันก็อายุเท่าไหร่ละ
25
25อาตมา20 กว่าอาตมาบวชอาตมาก็แชทคุยกับสาว ถูกปะอาตมาก็มีความอยากเหมือนกันมันยังห้าวอยู่ยังเด็กอยู่จิตมันยังแบบห้าวๆคะนองอยู่ไม่ว่ากันนะถูกปะแต่อาตมาไม่ค่อยมีใครมาสอนแบบนี้หรอก เดี๋ยวเมื่ออาตมาเริ่มอายุแล้วมีวุฒิภาวะอะไรวุฒิภาวะแล้ว ก็เริ่มละอายต่อบาปแล้ว มีฮิริโอตปะแล้วเริ่มละอายแล้วเว้ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยโยมยักษ์เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ย บวช จะชักว่าวอยู่แล้ว เยิ้มแล้ว เนี่ย
ก็หยุด
ก็หยุด ยังมีฮิริโอตปะอยู่ยังโชคดีแต่เยิ้มออกมาสุดท้ายก็ต้องมา ปฏิบัติธรรมกับอาตมาเพื่ออะไรเพื่อแก้กรรมเก่าที่มันแบบเป็นกรรมที่มันน่าละเขาเรียกว่าน่ากรรมน่าอายไหม ก็ไม่น่าอายเท่าไหร่หรอกเพราะมันส่วนตัวคือว่าแต่ว่ากรรมที่มันติดอยู่ในใจถูกป่ะติดไหม
ไม่ใจติด
พวกนี้มันจะติดอยู่ในใจทุกคนแหละว่าเฮ้ย เคยบวชเป็นพระจะสาวอยู่แล้วหรือไม่ก็ปุ๊บออกไปแล้วแต่พวกนี้มันไม่ใช่แบบ ถึงขั้นปาราชิก ถูกปะล่ะมันสามารถจะมาแก้ได้ปริวาสได้อะไรได้เขาก็เลยมาตามมาเพื่อให้ชีวิตเขาดีขึ้น ตอนนี้เจ้ามาเจออาตมาแล้วถูกไหม จะสึกเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ใช่ไหม อย่างแรกเลยถ้าเกิดจะมาฝากไว้ก็ขอให้ชนะในหลายๆอย่างได้คือการฝึกคือการดัดเหมือนต้นไม้เนี่ยอยากให้เป็นรูปร่างอะไรมันก็ต้องดัดเหมือนจิตเราอะอยากให้เป็นอะไรแบบไหนมันก็ต้องดัดอยู่ดี ดัดไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นดัดจนมันเข้าที่แหละ ดัดแล้วมันเจ็บไหมเจ็บเหมือนดัดมือเนี่ยกว่าจะอ่อนเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บเลยเหมือนจิตเนี่ยโอ้โหแม่งตีเข้าไปดิหวดเข้าไปดิ ถูกไม่ถูก เลิกฉันได้ไหมฉันมื้อเดียวได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ไม่ปกติเราสั่งสองมื้อ
อ๋อสองมื้อ ข้อนี้ได้ไหมวิกาลโภชนาก็คือเช้าไม่เกินเพล ถูกไม่ถูก นะ เมื่อก่อนอาตมาก็กินข้าวผัดกะเพราก็ยอมรับแหมวัตถุ20ใช่ไหมโยมออย เมื่อก่อนห้าวเชียว บวชโครงการด้วย20 ปีเขาสั่งกันอาตมาก็ตามพวกกัน บวชกับพลทหารเมื่อก่อนมันสั่งเสร็จมากินยั่วเอ้ยสั่งให้หมู่ด้วยเหมือนกันพากันล่วงเหมือนกัน สักพักเริ่มละอายต่อบาปด้วยกูครั้งที่สองก็ตั้งใจเลยเพราะมันเริ่มละอายต่อบาปแล้วบวชครั้งที่สองคือบวชเพื่อละอายต่อบาปบวชครั้งนี้คือบวชเพื่อสร้างบุญ สร้างบารมี เพื่อเหมือนกับเป็นการขอโทษศาสนาเพื่อเมื่อก่อนตอนที่ว่าเราเนี่ยนะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทำเล่นไปทะเลนไปแต่มันก็เรียกว่าติดอยู่ในใจ ก็เลยต้องมาสร้างก็เรียกว่าความเฟี้ยวของอสูรเมื่อก่อนนี้นะตอนนี้มันก็อยู่ในโลกใบลอยแล้วนะโยม แล้วมีอะไรที่เจ้าฝืนอีกยอมรับมา จะที่เดียวแน่นะ อย่าไม่ต้องไม่อายหรอก
ไม่มี
จริงเหรอ
โกหกเปล่าโกหกก็ผิดศีลนะ
กระโดกกระเดก
ไม่มี
มีโกหกไหม
ไม่
แน่นะ ก็ลองปฏิบัติดูแล้วกันนะลองไม่คุยกับผู้ชายดูแล้วกัน ตายไหม
ฮะ
ฮะเลยเนี่ยบทบัญชียังคุยกับผู้ชายเลยป่ะ
ไม่
โอ้โห เห็นว่านี่คือการบวชที่บอกที่อาตมาพยายามอธิบายว่า คืออย่ามองคนที่แบบบางทีเนี่ยนะเหมือนอาตมาถ้าโกนหัวอาตมาอาจจะบ้าก็ได้อาตมาอาจจะแบบเป็นพระในคราบโจรอะไรต่างๆก็ได้ถูกป่ะแต่เรามีความละอายต่อบาปได้หรือลองดึงจิตกลับมาดูแล้วลองปฏิบัติดู ลองปิดวาจากับแฟนสัก3 วัน 7 วันก็ได้บุญแล้ว ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเข้าไปหาคนอื่น <laughs> เอานะ ขอให้ นะเขาเรียกว่าอะไรนะ บรรลุในธรรมแล้วกันนะ อย่ากระโดกกระเดกมาก รู้ป่ะถ้าอยู่ที่นี่จะโดนหวดแล้วรู้ไหมชี นะ เอามีความน่ารักและใสอยู่ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดโดนดัดดีๆมันก็โอเค นะโยมนะเอาไป ไป ไป ตัดนะคนดูเยอะไหมโยม ไม่เอาเก้าอี้มานั่งเหรอ เอามา นี่มาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยพอดีแบตร้อนอาตมาก็เลยตัดไป ลูกศิษย์อาตมาก็อยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์ไปเอา ใครจะมาก็มา เป็นพระเนี่ยจ้าโชคดีนะมาจากเพชรบูรณ์ จะได้สบายใจไงเพราะแม่อยากให้มาเขาจะได้สบายใจสบายใจได้ไม่ได้โดนอะไรนะหนูนะเอ้ยไม่ใช่โยมนะ
เห็นพา
บะเคนก่อนนะมาบะเคน อะไรนะ
ยกไม่ไหวค่ะ
มาเดี๋ยวให้ยักมายักมายักมายักยกเลยยักยกเองเลย
อาจารย์มือปวดหัว
จับไว้จับยัก จับได้ ไป มาใกล้ๆนะ โยม
ย่างหมา
มา เริ่มเยอะเรื่อยๆญาติโยม วันแรกยังขนาดนี้ แบบมือนะโยมนะ มาปฏิบัติธรรมนะโยมนะถ้าว่างๆก็เข้ามาที่วัดนะทำบุญไหว้พระอะไรต่างๆนะ ทำให้จิตแช่มชื่นเบิกบานนะ อยากได้อะไรมากที่สุด
อยากได้ ใช้หนี้เขาให้รู้
ใช้นี่เยอะไหม
เยอะ
แล้ว
500,000 600,000
500,000 600,000
ค่ะ
อะไรที่เป็นทุกข์ที่สุดก็คือหนี้
ค่ะ
ถ้าหนี้หมดก็สบายใจ
ค่ะอยากบวชชี
แล้วไปทำเหตุของการเป็นหนี้คือไปทำอะไรมา
กู้ให้ ผัวไปค้าขายแล้วก็ทิ้ง
ผัวทิ้ง คือกู้ให้โยมผัว ไปค้าขายแล้วผัวทิ้ง สุดท้ายอะไรที่มัน แน่นอนมันก็คือความไม่แน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตเลย ผัวเราก็กลายเป็นผัวคนอื่นเขาได้
ค่ะ
ถูกป่ะผัวเนี่ย ก้าวประตูออกจากบ้านน่ะไม่รู้เป็นผัวใครแล้ว จริงไม่จริงสุดท้ายกู้ 500,000
5-6 แสน
5-6 แสนไปให้
เป็นพ่อค้าควาย
เป็นข้อคว้าควายด้วยเรียบร้อย นะไม่ได้ควายไม่ได้ผัวผัวไปหาเมียใหม่อีก
เป็นหนี้ธ.ก.ส.
เป็นนี่คอสออีกต่างหากเพราะ เขาเรียกหน้ามืดตามัวขาดสติและปัญญาหลงผัวจนเกินไปคิดว่าผัวเขาดีคบกันมากี่ปีเขาถึงเป็นแบบนี้
ก็ได้กันตั้งแต่อายุ15
15 โหไม่แน่นอนได้กันตั้ง15ยังดีเอามันธรรมดานะเรื่องพวกนี้
เคยมีลูกเคยลูกสะใภ้มาด้วย
โอ้โหใครจะไปคิดเนาะสุดท้ายไปติดผู้หญิง แต่งงานใหม่ยังผัว
เขาทิ้งไปเลยเขามีเมียน้อยพาเมียไปเลย
พาเมียไปเลย มันยังมีคนแย่กว่าเรานะที่บอกรู้ป่ะอย่าไปคิดมากเรื่องนี้ใช้หนี้ไปแล้วกันนะอย่างน้อยก็มีลูกมีหลานนะเลี้ยงควายอยู่ไหมตอนนี้
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงแล้ว
ขาหลังมาทำงานไม่ได้
อะไรดำ
ได้หลับตา
ข่าวท้ายพี่
ไปนะเชิญเอามา มา ของไม่ใช่ผมอะไรมา ของจ๊อบเนี่ยของใครเนี่ย รถรับใครเนี่ย ก็รับเลยก็ได้จ๊อบโทรมาเนี่ย เอามา
ต้องของพี่เหรอ ของพี่ ไปถามว่ามาช่วยอาจารย์วันไหน
แบมือ
อาจารย์ไม่ไหวแล้วออกเยอะ ฮะ
พนมมือนะนิฐาน
มา มาวันไหนเนี่ย
ไอพรที่ขอนี่อยากได้อะไรมากที่สุด
มาวันไหนเนี่ย
ไม่ ชีวิตอยู่โน่นแล้วก็อยากได้
มาไวๆเลยอาจารย์คนเยอะมากอาจารย์ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เงินที่ว่า ลูกหนี้กู้ไปคืนจ้ะ
เป็นปล่อยเงินกู้
มาช่วยเลยอาจารย์ให้
ไม่ให้เขายืมมาจ้ะ
เอาจะไม่เฉย
เขารับดูแลเลย
ให้จ้ะ
เอาดอกเขาไหม
มาไวๆเลย
งานแหมก็หลอกอาตมาคัตมัด
อย่า
ก็บอกปล่อยเงินกู้ไม่ค่ะก็เอาดอกเขาเอาดอกร้อยเท่าไหร่
ไม่มีพระเลยมีรูปเดียวเนี่ยตอนนี้ท่านขุน
แล้วแต่เขาจะให้อ่ะจ้ะแล้วแต่บาง
อุ้ยใจดีจัง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เหรอ
ไอ้ก้ามจะมาด้วยนะตอนตีจะมาด้วย
คนเขาก็ให้ 5 บาท 50
กูก็ถือว่าใจดีนะแต่ว่าในความใจดีเราเนี่ยจนใจดีกับคนที่มันถูกต้อง ถ้าใจดีกับคนที่มันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย ทำบุญยังไงมันก็ไม่เห็นความดีของเรา ให้หมากินดีกว่า มันยังนึกถึงบุญคุณเราถูกปะถ้าเกิดคนเราเป็นคนที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้นแล้วไซจงหยุดซะ นะหลับตาอธิษฐานนะ ไปดีนะเชิญ เอามา เข้ามา จะเข้าลูกเดียวเลย แม่ อาตมาก็ไม่คิดนะว่าวันนี้จะรับติดยาวขนาดนี้ เดี๋ยวตอนเย็นๆอาตมาปฏิบัติธรรมแล้วนะอาตมา
นั่งขัดสมาธิครับ
แบมือ อยากได้อะไรมากที่สุด พนมมือ
นี่นะ
เมีย
มีแล้วครับ
อ๋อตกใจอยากได้ได้ยินว่าเมียอยากได้อะไรนะ
อยากได้เมียมีแล้วครับ คนเดียวก็พอแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าอยากได้อะไรที่สุดถามไม่ได้อยากได้เมียถามอยากได้อะไรที่สุด
ตอน
ที่ปรารถนาอะไรที่สุดครับ
นี้ปรารถนาที่สุดคือ อยากให้พระอาจารย์ได้เสริมดวงให้หน่อยเพราะช่วง3 ปีที่โควิดมานี้
เมื่อก่อนทำงานอะไร
ผมทำงานบริษัทอยู่ครับ อยู่บริษัทไอศกรีมโมก่อน
อ๋อ ไอติมอ๋อที่เอาเครื่องไอติมมาจอดตรงข้างหน้านะ
ใช่ แล้วก็เป็นไอศกรีมซูโม่ต่อมาครับผม
คุณว่าไอ้ใครเอาอะไรมาให้วะเนี่ยใส่ลังสองลังเลยอ๋อมาเสริมมาใกล้ๆมาใกล้ๆกระเดิบมา แหม หลับตามจิตเป็นสมาธินะคิดถึงสิ่งที่อยากได้นะ อ่ะก้มนะ อ่ะไป เชิญ
อาจารย์ ผมมีปัญหาถาม
ว่า
เพราะว่าห้ามฉันที่มีของแข็งใช่ไหมลูกศิษย์น้ำได้ใช่ไหม
น้ำได้
ถ้าน้ำเป็นน้ำแข็งไงฉันได้ไหม
ฮะก็อย่าไปเคี้ยวมันอีกก็อมเอา
ใช้ดูเอานะ
ดูดเอาดิจุ๊บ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 ก็ได้ไงก็ไม่ได้เคี้ยวนี่ไม่ได้กระทบฟันไม่ได้เคี้ยวนี่ครับ
ได้ใช่ไหม ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ เออ
โอ้ไอ้ห่าเอ้ยก็พวกมึง
ลูกศิษย์แต่ละคนนี่เป็นไง
มันก็เป็นแบบเนี้ยมึงแหมโอ้ไอ้พวกนี้ มันถามว่ามันผิดร้ายแรงไหมไม่ร้ายแรงก็อย่าไปใส่ใจมัน เอามาอันนี้มานะมาทำอะไรเอ่ยอ๋อสักยันต์มาขายอะไร
ถ้าขายอยู่บ้าน
ขายอยู่บ้านว่าขายอยู่บ้าน แม่
ถ้าขายยาก
นั่นแหละแม่ขายอะไรวะขายอยู่บ้านผมขายอะไร อาตมาละงงเลย ซื่อเขาเรียกคนซื่อชาวบ้านบ้านๆซื่อหนู เดี๋ยวถ้าเกิดอาตมามาทำพวกศาลาต่างๆอย่าลืมเอาชาวบ้านมาช่วยแรงหน่อยนะ ว่าอาตมาไม่รู้จะมีเงินจ้างหรือเปล่ามาช่วยกันเอาแรงเอาบุญ นะเอามาเอาแบมือ มาเอาบุญร่วมกัน เดี๋ยวบอกผู้จัดการนิดให้ว่าวันไหนแล้วกัน พนมมือ ฟังนะก้มนะก้มมาเลย ธัมโมสังโฆไป อย่างนี้ได้อยู่ไม่น่าเกลียดนะออยนะ มันร้อนไม่ใช่หรอกร้อนจริงๆ ถ้าอาตมาห่มแล้วรับติดนะรับรองฮิตโตกกินแน่ บวชไม่เกิน3 วันฮิตโตกกินตาย <laughs> เมื่อคืนนี้นอนลูกศิษย์อาตมาก็หวังดีกางมุ้งให้สุดท้ายขังยุง ไม่จัดให้อาตมาเลย หนีไม่ออกเลยยุงตบก็ไม่ได้ ข้างหูนู่นนี่นั่น นะ อ้าวมา มีเขาเรียกอะไรนะโยมถามว่าเมื่อคืนนี้
อ๋อใต้เตียง
ร้อนไหมบอก ร้อนอยู่แต่นะร้อนกายอยู่ได้ร้อนใจอยู่ไม่ได้ถูกไหมถ้านอนแอร์แล้วร้อนใจมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนเดิม นะมือหนูเอ้ยไม่มือโยมโถ่ลืมอีกแล้ว
ลืมไปว่าให้
ลืมไหม อธิษฐาน ตานะ